สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ พบกับเราช่องน้องแอนรถถังจ้า วันนี้นะคะ วันนี้พาทุกท่านนะคะ มาชมบรรยากาศนะคะ ที่บ้านน้องวันดีน้องสุพรรษานะคะ ตอนนี้น้องวันดีนะคะ น้องวันดีไม่อยู่นะคะพ่อควานพาน้องวันดี พี่อาร์มนะคะ พาน้องวันดี ไปเดินออกกำลังกายนะคะ ก็ อยู่ที่บ้านนี้ก็มีแม่ลิลลี่นะคะ แล้วก็หนูเมงค่ะโอ้ดูค่ะอุ้ยนี่ช้างหรือหมูคะเนี่ยโอ้โอ้โอ้ยกล้อยกล้อยกล้อหลังแล้วค่ะโอ้ ทำไมหนูน่ารักแบบนี้ลูก นี่ช้างหรือหมูคะเนี่ย โอ้น่ารักมากๆอ้าย <laughs> น่ารักมากๆเลยนะคะ ดูค่ะ โอ้โอ้อยากเล่นด้วย อยากเล่นด้วย โอ้ ดูค่ะ น่ารักเอ้า <laughs> วิ่งไล่น้องหมานะคะ โอ้มาแล้ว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 ค่ะ โอ้ <laughs> โหอยากเล่นกับพี่โฟนะคะ น้องสุพรรษาอยากเล่นกับพี่โฟค่ะ <laughs> แม่ลิลลี่ก็ยืนกินแบบน้องอยากจะไปไอ <laughs> โอ้โอ้อยากเล่นด้วยค่ะ พี่โฟหนูอยากเล่นด้วยจังเลย โอ้ โอ้หนูอยากเล่นด้วยค่ะ โอ้ดูค่ะน่ารักมากๆเลยนะคะ ความน่ารักของน้องสุพรรษานะคะ โอ้โอ้โอ้อยากเล่นกับพี่โฟนะคะอยากเล่นกับพี่โฟ โอ้ย <laughs> พี่โฟให้หนูเล่นด้วยหนูอยากเล่นด้วยค่ะ <laughs> โอ้โอ้ โอ้ดูค่ะ <laughs> น่ารักมากๆเลยนะคะ แม่ลิลลี่แม่ลิลลี่สวัสดีค่ะ <laughs> โอ้ดูค่ะ <laughs> เหม่งน้อยนะคะเหม่งน้อย โอ้อยากเล่นกับพี่โฟ ขี่โอ้โอ้โอ้ โอ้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  สวัสดีค่ะ น้องสุพรรษาสวัสดีค่ะ <laughs> น่ารักมากๆเลยนะคะ สาวน้อยวัย1 ขวบนะคะอุ้ยดูค่ะ หนังย่นๆนะคะ โอ้ น่ารักมากๆเลยนะคะ วัยกำลังซนนะคะ มามามาหนูเม่งมาทางนี้มาเล่นกับพี่โฟเร็ว เยอะเยอะเยอะ <laughs> โอ้ หนูเม่ง อุ้ยดูค่ะ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว โอ้มาแล้ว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  <laughs> น่ารักมากๆเลยนะคะ ทำอะไร หนูเม่งทำอะไรนะ หนูเม่งทำอะไรคะ <laughs> อุ้ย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  โอ้ โอ้สวัสดีค่ะน้องสุพรรษาสวัสดีค่ะโอ้ทำอะไรนะทำอะไร <laughs> โอ้ <laughs> น่ารักมากๆเลยนะคะ โอ้ โอ้โอ้โอ้ <laughs> น้องสุพรรษาอยากเล่นกับพี่โฟนะคะเออพี่โฟหนูเล่นด้วยคนสิ อุ้ยดูค่ะ โอ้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  โอ้ น่ารักมากๆเลยนะคะ แม่ลิลลี่น้องสุพรรษา ครอบครัวน้องวันดีน้องสุพรรษานะคะแต่ตอนนี้ น้องอาร์มนะคะพาน้องวันดีนะคะไปเดินออกกำลังกายนะคะ ก็ ไปเดินออกกำลังกายยามเย็นนะคะก็คุณแม่ลิลลี่อยู่บ้านแต่คุณแม่ลิลลี่กับน้องสุพรรษานะคะตอนนี้ น้องวันดียัง ไม่มานะยังไปเดินออกกำลังกาย หนูเม่ง อุ้ยหนูอยากเล่นด้วยอ่ะพี่โฟ เมื่อกี้เห็นพี่โฟเล่นฮูลาฮูปนะคะ อยากเล่นกับพี่โฟนะเมื่อกี้ ฝากด้วยนะคะ ฝากช่องน้องแอนรถถัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกด Subscribe สั่นกระดิ่งกริ๊งๆนะคะ เพื่อไม่พลาดชมคลิป ใหม่ๆ คลิปน่ารักน่ารักของช่องน้องแอนรถถังนะคะ ฝากท่านด้วยนะคะ กดไลค์กดติดตามให้ช่องน้องแอนรถถังด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ